สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร FC หนุ่มโอนคนตะการทุกคนนะครับผม คลิปนี้จะเป็นคลิปเปิดราคาหนาคอกนะพี่น้องอยู่ที่คอกฮ้อยอั๋นนะพี่น้อง อยู่บ้าน ยังก่อเฮ้ยบ้านยังไงอัน
บ้านหนองปอครับ
บ้านหนองปอตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมมื้อนี้เปิดจักตัวอัน
3ตัวครับ
3ตัวนะครับพี่น้องมีผู้หนึ่งแม่สองนะครับแม่นางหน่อยหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งตัวแรกกันนะครับผมเดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกับฮ้อยอั๋นเลยนะครับผมตัวนี้ เอาราคาก่อนเลยอัน
ตัวนี้เปิดไว้75,000ครับ
เปิดไว้ 75,000 นะครับผมเป็นควายผูเด้อพี่น้องเป็นลูก
ครับ ลูกเทพมงคลครับ
ไส้ของเทพมงคลกับเป็นหลานของเบิ่มพันล้าน นะครับผมแม่เขาเด้อัน
แม่บ่ฮู้จักครับ
แม่สูงเท่าไหร่จักบ่
อันบ่รู้ครับ
บ่รู้
แม่น
ไปซื้อมา
แม่นซื้อมาคือกัน
เฮาได้ข้อมูลมาจังไดก็บอกไปจังสั่น
ครับ
บ่เห็นแม่ก็ว่าบ่เห็น
บ่เห็นครับ
บ่จักก็ว่าบ่จัก
แม่น
บ่มีแอบอ้างนะครับ แต่ว่าตัวนี้สูงเท่าไหร่อัน
สูง153ครับ
สูง153เซนนะพี่น้องประกันบ่ส่วนสูงนี่
ประกัน152ครับ
ประกัน152นะพี่น้อง
ครับ
วัดเอาเองเลยนะครับผม ตอนนี้อายุ
อันนี้แขวคู่หนึ่งก็
2 ปีกว่า
2 ปี 6เดือน7เดือนนี่แหละครับ
2 ปี 6-7 เดือนนะครับผมแต่ว่าบ่เกิน3
ครับ
ปีนะพี่น้อง
บ่ทันได้ อันสุดดอกแขวคู่หนึ่งอ่ะหัวก็หลุด
พอตะโลน
แม่นล้วนแล้วมัน
ขึ้นขั้นได้เพียง
ขึ้นบ่ทันเพียงครับ
อ๋อพึ่งโลน
ครับ
2 ปีกว่าๆนะครับ2 ปีเครื่องนะครับผม นี่ประกันที่152
ครับ
ใส่งานได้ไปนี่
ได้ครับเสื่องดี
ผสมได้แล้วเนาะ
ผสมได้แล้วครับ
ผสมเก่งคือเจ้าของคือผู้จูงมาสั่น
แม่น
สมเก่งคือเจ้าของ
เสื่องเก่งก็พูดจุงอีก
75,000ได้พี่น้องผู้ใดหาพ่อพันธุ์เอาไปทับ
ครับ
เอาไปคุ้มฝูงเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ผสมโตน้ำบ้านนะครับผมนี่ก็ ผสมพันหนึ่งพันหาบ่อายนะครับผมนี่
ครับ
ควายพึ่งเขียวคู่แรกพึ่งโลนยังมอนขืนสุด นะครับผมนี่ราคาบ่ถึงแสนนะครับผม
ครับ
แต่ก่อนนี่ขายกับแสนกว่าผมดิ145 148นี่
ครับ
เอามาขายนี่140,000 150,000ไม่ได้หอยอันขายสมัยก่อน
แม่นครับ
แต่ก่อนนะตั้งแต่ราคาควายแพงนะตอนนี้ราคาควายถือก็ว่าไปตามราคาถือนะครับผม
ครับ อันนี้ เดี๋ยวนี้หูดีอยู่ครับเชื่อง
เชื่องน้อยอันเนาะ
แม่น
เชื่องนะครับผมควายนุ่มพร้อมนะครับผมกะยังสิใหญ่ไปอีกอยู่พี่น้อง นี่ควายมันพึ่งแขวคู่แรกนะครับผมกะไปยุดใหญ่พุ่นละ6 ปีนะครับผม
ครับ
จังสิเศร้าสูงนะครับผม แล้วก็มันจะพึ่งออกคางบานนี้ โอ้ไข่ก็งามนะครับพี่น้องไข่ก็เสมอนะครับผมบ้องกับปลายบ้องดำ ควายทรงลูกเด้เขาว่าปลายบ้องดำเนี่ย ซาผู้เฒ่าเก่าโบราณนะครับงัวจังสิไป
ครับ
บ้องดำนี่ วัวสมเก่งนะครับทรงลูกพร้อม 75,000ต่อรองได้น้อยอันเนาะ
ก็ได้ครับนั่น
เบื้องหน้าเขานะครับผมหน้าเขาเปิด
เบื้องหน้าเขาหลด
นะครับกระโหลกใหญ่นะครับผมหัวเต็มดีนะครับพี่น้อง
ครับ
นะครับบ่ค่อยนิ่งปานใดมีควายแม่อยู่นี่ เนี่ยเบิ้งครับหน้าเขาพี่น้องเบิ้งดูแข้งดูขานะครับผมบ่มีตำหนิน้อยอันเนาะ
บ่ครับ
อู้ขาใหญ่อยู่เด้พี่น้อง
เราประกันตำหนิครับ
เบิ้งครับ เบิ้งกันนะอัน
ครับ
โอ้ขาใหญ่ขนาดพี่น้องเบิ้งครับเบิ้งป่องขา เบิ้งเอิกบกพร้าวอัตลักษณ์นะครับผมแต้มจ้ำ นะครับผม อ่องข้อสองอ่องนะครับอ่องเดียวพร้อมตัวนี้สายเบิ่มนะครับผมนี่
ครับ
เบิ่งดูขาเล็บนะครับเล็บม่น ตัวขาใหญ่ดีเด้อพี่น้องกระดูกเนี่ย ห่วยซื้อไปทับน้ำบานตัวละพันตัวละพันหานี่บ่ขี่ไล่ได้พี่น้องเนี่ย
แม่นครับดี
ควายมัน
ไว้เข้าทับรถตัวนี้
มีอัน พันธุกรรมดีแล้วก็ต้นโตงามเบิ่งครับหน้าเขาโอ้งามงามตัวนี้ ใครก็งามนะครับผมนี่ อัน คันผู้ใดสนใจนี่ เบอร์โทรยังไงอันเบอร์โทร
092
092
918
918
8335ครับ
8335
ครับผม
นี่นะครับผมสำหรับพ่อพันธุ์ข้อหันได้ขึ้นซ้ำเบิ่งด้านท้าย โอ้เบิ่งไข่นี่พี่น้องบ่นิ่งเลยจับไปกันไหนอันเบิ่งไข่ก่อน
เดี๋ยวจับให้
ไข่งามคัก นี่
นี่ดิ
หางนี่บอลหางสั่นดิปลายหางขาด
ขนหางมันหลุด
อันบอลขนหางบอลปลายหางขาดดิปลายขนน่ะมันหลุดนะพี่น้องนี่จริงๆมันก็ยาวเลยคออยู่นี่เห็นบอลนี่ฝ้อยมันเนี่ย
ครับ ครับ
ขนดิขาดบอแม่นว่าหางขาดดิ
แทนขนขาด
นี่ คันสิว่าควายหางขาดบ่แม่นดิ
ครับ
ปลายขนมันนะพี่น้อง
ครับ
ปลายขนปลายขนหางนี่ครับนี่มันหลุดนะผมมันขาดนะผม หางบ่ได้ขาดเด้อหางปกติ
ครับ
นี่มึงครับ โอ้ไข่นี่เสมอ นะครับผม เดี๋ยวเบิ่งชัดๆเลย เนี่ยไข่เพียงดีนะฮะเบิ่งครับพี่น้องโบบิดโบเบี้ยวเลย นะครับเนี่ยบันท้าย 75,000ต่อได้อีกเด้อพี่น้อง
ครับ
เอาไปทับได้เลยนี่ ผู้ใดเล่นพ่อพันธุ์เนี่ย หรือว่าหาพอโค้มตัวคันว่า น้ำเชื่อซุมือนี่ราคามันแพงควายราคาถือเอานี่พอพันโค้มตัวไปทับเลยอยู่คอกนะครับผม 75,000นี่คุ้มนะครับผม เนี่ย แต่ค่าผสมคันประกันกับซุมือนี่ 3,500 4,000 5,000แล้วแต่พอ ลองเบิ้งคันมี10ตัว50,000แล้ว
แม่น
นี่
เอา
เอา
เอาไปทับตัวละพันก็ได้ครับเนี่ย
พ่อพันธุ์ไปทับเลยนี่ทับตัวเลยนี่
แม่น
ลูกเทพมงคลพร้อมโอเคนะครับผมสำหรับตัวแรกนะครับผมผ่านไปเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปครับผมสำหรับแม่พันธุ์ตัวที่2นะครับผม ตัวนี้ เป็นควายสายไดแอน
อันนี้แม่นี่สายอุทัยครับ
เป็นสายอุทัย
ครับกล้วยตัวนี้ขึ้นมาจากอุทัย
ควายตัวนี้ เอาง่ายๆกะเป็นควายเก่า
แม่นกล้
แอนไปซื้อกลับขึ้นมา
วยเก่าผม
นะครับ ตัวนี้ไอ้อันไปซื้อมาเองเลยแม่นบ่
แม่นครับ
ไปซื้อมาจากอุทัย
ไปซื้อบ่ซื้อมาจากโนนสังไอ้เจ้าของเพิ่นเป็นหมู่กันกับตำรวจอยู่อุทัยเพิ่นเอาขึ้นมาให้กัน
อ๋อ ไอ้อันซื้อแม่กับลูกมากับลูกเงินอุทัยแม่นบ่
แม่นลูกเงินอุทัยตัวนั้นผมขายไปอาจารย์สุรศักดิ์400,000
ขายไป400,000
แม่น
แล้วไอ้อันขายแม่เขาตอนท้องไป
แม่นขายไป300,000
300,000กับลูกซุปเปอร์บิ๊ก
แม่นครับ
เอ้ยท้องซุปเปอร์บิ๊ก
แม่นครับ
ไปออกเป็นตัวเมีย
ครับเขาขายแสนกว่าบาทลูกมัน
ขายลูกมันแสนกว่าบาท
ครับ
แล้วบาทนี้
เลยไปซื้อกลับมา
เพิ่น ขาย ควายมันกะราคาลดลงเนาะไอ้อันก็เลยกลับไปซื้อขึ้นมา
ครับ ครับ
แม่นี่สูงเท่าไหร่อัน
แม่นี่144ครับ
144ตอนนี้ท้องว่างนะครับผม
ตอนนี้ท้องว่างครับ ครับ
หันได้ทับนะพี่น้อง
ครับ
กะลังเทือควายมันบ่มีพอพันธุ์ โค้มโตจังซี่กะจับสัตว์มันกะ
ครับ
ยากขั้นมอนเจ้าของเก่า
ครับมดลูกดีตัวนี้
มดลูกปกติ
ครับรับประกันมดลูกให้
นะครับ นี่รับประกันแล้วก็ลูกที่เท่าใดล่าสุด
ไอ้ลูกตัวที่4ครับ
ตัวที่4เนาะล่าสุด
ครับตัวที่หาสิไป
ขั้นมีต่อไปก็คือตัวที่5สูง 144
ครับผม ประกัน143ครับ
ประกัน143เปิดราคา
เปิดไว้80,000ครับ
เปิดไป 80,000
ครับส่งลูกราคาแสนตลอดเด้แม่นี่
จากควายราคา300,000
ครับ
ตอนขายไป
แม่น
ก็คือว่าตอนนั้นราคาแพง
แม่นราคามันดี
บาทนี้
ตัวยุคอกผมตะกี้เด้ว่าเก็บมาเห็นอยู่ดอก
ก็เคยทายครับเขาแล้วก็ลูก
<laughs> ครับ
เงินอุทัยตัวเมีย
ครับ
นะครับผมมาขาย 80,000 ก็คือว่าเนาะราคาถึงราคา
แม่น ราคามันถึกก็ขายไปตามถึก
ก็ขายไปตามราคา ปัจจุบัน
ครับแม่น
นะครับผมเปิด 80,000
ครับ
ขั้นขึ้นเนี่ยทับซุปเปอร์บิ๊กให้บ่เนี่ย
ถ้าไผ่ได้ครับ
นี่ขั้นขึ้น
มันจะขึ้นแล้วเนี่ยตัว ว่ามันมีน้ำเริ่มมีน้ำเมือกแล้วควายตัวนี้มันขึ้นหลายเมื่อ
ขึ้นสี่มือ
ขึ้นซี่เมื่อ
จังทับ
จังทับได้มันจังนิ่ง
จังสีติด
มันยังนิ่งมันสิย่อมให้ตัวผู้ทับเองตัวนี้
นี่ 80,000นี่คือราคาเปิดเด้อพี่น้อง
ครับ
ก็ต่อรองได้นะครับผม
ครับ
รับประกันนะครับพี่น้องอันนี้คือขนาคิดขันยานว่าเป็นมงเป็นหมันจังสี่กะเอามาขึ้น
ครับ ครับขึ้นได้
นี่ครับซื้ออยู่หน้าคอกจังสี่
ให้ลูกดีพร้อมครับตัวนี้เน้นลูกมันบ้าเกี่ยมเคยทายอยู่
เคยครับเห็นทั้งสองตัวล่ะ
ครับ
เคยไปทายลูกซูเปอร์บิ๊กพร้อมอยู่คอก บ้านหินลาดวังต่อนะครับผมตอนไปเบิงลูกซูเปอร์บิ๊กตอนนั้น
<laughs> แม่นครับ ครับ
แล้วก็ลูก เงินอุทัยก็เห็นครับผมก็เป็นคนทายตอนเปิดราคา คู่กันเลยครับอันลูกเบิ่มพระลานห้อยอันเนาะ
แม่นครับ
ลูกของเขานะครับไปเบิงคลิปเก่าๆผมได้นะผมก็
ครับ ครับ
ทรงลูกดีครับเป็นควายสายอุทัยเลยตัวนี้144ราคาแค่ 80,000 บาทนะครับผม
ครับ
คันผู้ใดย่านว่ามันสมบ่ติดนั่นนี่ก็ รับประกันให้
แม่นครับมันใกล้จะขึ้นแล้วล่ะผมว่าสิผสมซูเปอร์บิ๊กอีกอยู่
ก็ใส่ซุปเปอร์เบิ่งครับหน้าเขา
ครับมันเริ่มมีน้ำเมือกแล้วตัวผู้อยู่นี่ก็ดิ้นแล้ว ถ้ามันนิ่งตอนใดก็สิเอาไปผสมซูเปอร์บิ๊กครับ
นี่ครับพี่น้องเบิ่งครับดูแข้งดูขาหน้าเขา นะครับอ่างนะครับผมยาวนะครับผม เนื้อดีเด้เป็นควายอุทัยแต่ว่ากล้ามเนื้อดีนะครับผมอ่างเลิกพร้อมนะครับผม เบื้องหน้าเขาเลยครับควายอุทัย ผ้าลี่เขาจะ บ่ชิดนะครับผมผ้าลี่เบิ่งครับเขาน้อยๆผ้าลี่สิบ่ค่อยบ่ชัดปานใดนะครับผมนี่แบบอุทัยเลยนะครับส่งควายอุทัยเลยนะครับผมนี่ เบิ่งครับข้อหน้าตา นะครับผม 80,000 ได้พี่น้องต่อรองได้อีกนะครับผมนี่
<laughs> ครับ
ราคาถูกๆเลยนะครับผมรับประกัน ตำหนิสำคัญทุกอย่าง
ครับ
รับประกันว่าบ่เป็นหมันพร้อมมดลูกดีนะครับผมคันยาน
แม่นครับ
มีปัญหานั่นนี่กะ พูดคุยครับฮ้อยอั๋นเลยครับ
แม่น ครับผม
รับประกันครับผมคอกเฮี้ยนกับอยู่นะครับผม
ครับ
อยู่หม่องใดเฮาคันเฮาซื้อกับมั่นใจได้นะครับผมแนวนี้คันมีปัญหาก็เอามาคืนเลย
แม่นครับ ได้ครับตัวนี้รับประกันให้
คืนบ่ บอนว่า สมมุติมีปัญหาเนาะอันนี้สมมุติ
ครับ ครับ
เอามาคืนน่ะสิว่าขายไปแล้วเงินใส่เบิดแล้วมีวะ
ก็อันบ่
คืนเต็ม
ก็ขึ้นเงินสุบาทครับ
ทุกบาททุกสตางค์
ครับ
บ่มีว่าขายแล้วก็คือแล้วบ่แม่นเนาะ
แม่นคันรับประกันก็คือขึ้นได้
การรับประกันก็คือรับประกันนะพี่น้องคันควายมีปัญหาก็บอกว่าตำหนิสำคัญหม่องใดก็คือบอก
ครับ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อ
ครับ
อันนี้คือชัดเจนนะพี่น้องการซื้อการขายมันต้องชัดเจนนะครับผมรับประกันคือรับประกันนะครับผม
ครับ
เอาโอเคอันเข้าไปเบิ่งตัวต่อไป ครับผมสำหรับตัวต่อมาเลยพี่น้องเอาใจคนทุนหน่อยครับพี่น้อง
ครับ
เงินบ่หลาย
ครับ
อยากเลี้ยงควาย อยากลองเลี้ยงเบิ่ง นี่เอารุ่นนี้ฉบับมินิไปเลี้ยง
ครับ
นี่ จักบาทไอ้อัน
ตัวนี้
ซ้ำเนี่ย
23,500ครับ
นี่
ตัวนี้
23,500
ลูกเก้าเจริญพุ่นเด้นี่
ว่าให้ลูกเก้าพร้อมบ่นี่
เบิ่งแข้งขามันแข้งขาเหย้าดีอยู่เด้
โอ้ เบิ่งดูแข้งดูขาพี่น้อง ผู้ใดทุนบ่หลายเนี่ยอยากลองเลี้ยงเบิ่ง ราคาควายมันถูก
ครับ
กันนี่ล่ะครับเอาตัวซ้ำนี่ไปเลี้ยงนี่คันเฮา บ่มีทุนแบบเลี้ยงราคาหลักแสน 50,000 จังซี่เอานี่ 20,000 ไปเลี้ยง 23,500
แม่น
ต่อได้พร้อมดิ
แม่นครับ
พวนกินหญ้าเก่งพร้อม
เบิ่งหน้าตารถครับ <laughs> มัน
เบิ่งเล่มหญ้านี่
หัวก็ออกจากแม่มาเด้
จักเดือน
ไอ้8 เดือนกว่านี่แล้วครับนี่
8 เดือนกว่าเนาะ
8 เดือน9 เดือนนี่แหละนี่
8-9 เดือนนะพี่น้อง
ครับ
สูงเท่าไหร่นี่ซ้ำนี่
อ๋อ120กว่าอยู่ดอกครับบ่ได้วัดแม่
บ่ได้วัดเนาะ
แม่น
ข้าวๆเนาะ
เข้า120บวกไป
ประมาณ120 เอา
ก็ว่าเกินอยู่ดอก
คิดว่าเด้พี่น้อง
เอาแต่เอานั้นมาวัดก็ได้ตัว
บ่วัดดอก ราคานี่ก็เอาอันผู้มัก
ครับ
นะครับผมหาควายน้อยไปเลี้ยงจังซี่
ครับ
เนี่ยทุนบ่หลายนะครับผม เอาใจเกษตรกรเลยครับชาวรากหญ้าเลยนี่ราคานี่
แม่นผู้ทุนหน่อยเอาไปเลี้ยง
23,500ต่อได้อีกเด้
<laughs> ครับ
ต่อได้บ่หลายมันบ่นี่
ต่อได้จักหน่อยครับ
จักหน่อยจักหน่อยเอา
พอสมมาพาควรกันก็ได้ครับ
สมมาว่าควรเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เนี่ย ถือว่า ราคาตลาดเลยล่ะนี่
ขายตามตลาดมันนั่นล่ะ
ตลาดทั่วไปเลยพี่น้องเฮาก็เบิ่งเอากระดูกโครงสร้างแข้งขาจังซี่ มันเป็นตาใหญ่เป็นตาเลี้ยงจังซี่
ครับ
เลี้ยงอ้วนขึ้นก็เป็น
แต่ว่ามันก็เป็นตาใหญ่อยู่ตัวนี้ขามันยาว
คันมันใหญ่ขึ้นมามันก็คือสิบ่แม่นราคา 20,000 23,000ดอกพี่น้องใหญ่ขึ้นมาก็เป็นโต 30,000 40,000ก็ว่ากันไปตามคุณภาพนะครับผมอ้วนมาใหญ่มานี่ก็ มีกำไรนะครับผมคันเลี้ยงใหญ่เด้
ครับ
นี่มันก็สิใหญ่อยู่ตัวเนาะ
โอ้
ควายมันตะเก่าเดียวเนาะ
<laughs>
2 ปีก็สิใหญ่กว่านี้อยู่ดอกมั้งคือสิบ่อยู่ซ้ำนี่ดอก
ว่ามันยางขาเหยาวอยู่ผมว่ามันสิใหญ่อยู่เด้
เบิ่งทรงเบิ่งแข้งเบิ่งขาเด้อพี่น้องปวดหน้าเขา
ครับ
เนี่ยอัตลักษณ์ก็มีเด้ นี่ เอานี่ถูกเลยนี่พี่น้องเนี่ย
ปล่อยไว้บ่ได้ลำจักเทื่อครับมันบ่ลำมันจักเทื่อเด้
โอเคนะพี่น้องประมาณนี้บ่มีตำหนิเด้ราคาถูกจังซี่
ครับบ่มีครับ
แม่นบ่ ปล่อยไว้เลย
รับประกันคือกัน
เอาบัดนี้คันผู้ใดสนใจก็ฝากเบอร์โทรอีกแน่อัน
092
092
918
918
8335 ครับ
8335 ที่ตั้ง
ครับผม บ้านหนองปออยู่ใกล้ๆเทศบาลตำบลบ้านค้อครับ
บ้านหนองปอเนาะตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นมาเบิ่งอยู่คอกอยู่หลักเลยพี่น้อง
ครับ ครับผม
รอบก่อนมาเพิ่นก็มาซื้ออยู่คอกเลย
แม่นมา
เดี๋ยวชัดเจนซื้ออยู่คอกคุยกันง่ายๆสบายๆมีปัญหาก็เอามาคืนกัน
แม่น แม่น
นะครับผมรับประกันกันนะครับผม
ครับ
ชัดเจนชัดเจนฮ้อยอั๋นนะครับ
ครับผม
โอเคเนาะเบิดแล้ว
ครับผมครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ